ทนกระแสไม่ไหว กับคันสวายหน้าดินนะคะ หรือจะเอาไปตีชะโดก็ได้ ครั้งที่แล้วนี่ หมาป่ากอริลล่ามาสร้างกระแสไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็ตามเจ้าหมาป่า BLACKDINO สายโหด แบงค์ลายผ้า ด้ามไม้ก๊อกเคลือบอย่างดี ตามคอนเซปต์นะคะ BLACKDINO ชื่อเขาคือ BLACKDINO รุ่นนี้สำหรับสายโหดหน่อยนะคะ blank จะเป็นลายผ้า ทั้งคันจนถึงปลายนะคะโหความเงานี่ถ่ายไม่ได้เลย นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม blank ลายผ้านะคะ ครั้งที่แล้ว7ฟุตไม่มาใช่ไหมโหลูกค้าโอดครวญกันเยอะมาก อยากได้เก็บท้ายรถง่ายๆอ่ะพี่ จัดไปจ้างวดนี้ตามมาให้แล้วนะคะ แต่บอกเลยว่าจำนวนจำกัดโคตรๆนะคะ ได้มาแค่20กว่าคันเท่านั้นนะคะ ไม่มีมาอีกแล้วนะสำหรับปีนี้นะคะ เวท7ฟุต2ท่อนนะคะ เวทสายอยู่ที่15 30นะคะ น้ำหนักเหยื่อ50ถึง100กรัม เห็นปะจริงๆ หนูว่าเขาเท่ากับ15 35ตัวที่แล้วแหละ แล้วรู้สึกว่าคันใหม่มันจะเบาขึ้น เก็บเรื่องงานดิ้นเนี่ย เก็บมาดีกว่าเดิมเยอะนะคะ เก็บเรื่องด้ามมันดีกว่าเดิมเยอะนะคะ แต่ว่ามันเหนียวหรือเปล่านะ ต้องมาเทสกันหน่อย อ้าว ขอเชิญหน่อยมืองัด
มืองัด
เพราะว่าตัวเนี้ยเขาตีเวทมาน้อยลง แต่น้ำหนักเหยื่อได้เท่าเดิม50 100กรัม เพราะฉะนั้นหนูว่าไม่น่าต่าง อ้าว งัดเลยดีกว่า
มาไม่ต้องพูดพร่ำ
แต่คันมันเบาขึ้นนะ
อุ้ยเบาอ่ะ เห็นได้ชัดเลยแหละ
เบาขึ้น
สวยด้วย ตูดแต่งเหมือนเดิม
ไหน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 7ฟุต ตัวนี้งานสวายหรืองานชะโดเหยื่อสดนะคะ ติดท้ายลงท้ายรถเอาไปเล่นพวกแบบทะเลก็ได้นะคะ ดีไซน์สวยเนาะก็ยังได้ราคาโปรเดิมนะกระซิบกระซาบนะคะ เอางี้จริงๆอ่ะเขาขึ้นมาคันละ100นะคะ แต่หนูขอให้ราคาโปรเดิมสำหรับล็อตนี้ก่อนละกันมันได้มาแค่7ฟุตเนี่ยได้มาแค่20กว่าคันเองครั้งที่แล้วเนี่ย
20กว่าคันเอง
ได้มา100คันยังไม่พอเลย นี่ได้มา20ก็คงไม่น่าจะแบบเหลือ ไม่น่าจะเหลือถึงวันสองวันหรอกเนาะเอางี้หนูให้ขอราคาเดิมนะคะ890บาทนะคะ คันละ890บาทได้ด้ามก๊อกเคลือบแล้ว
โอ้โห โคตรคุ้ม เมื่อก่อนผมไปจ้างเขาเคลือบนะ ให้ช่างมันเคลือบให้ลูกค้านะเนี่ย
ก็ 400ละ
400นะ ยังไม่รวมตูดอีก150 บาท
เนี่ยตูแต่งนะคะ
โอ้โห ยังไม่รวมแหวนอีก50 บาท ทั้งหมดด้ามอย่างเดียวก็ล่อไป600 และอันนี้ทั้งคันเลยครับ
โหคุ้มแล้ว
แบงค์ลายผ้าด้วย
อ้าวสะบัดให้ดูหน่อย ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยมันมาแต่8ฟุตใช่ไหมมันก็ยาวไปสำหรับลูกค้าที่เขาอยากเล่นงานสวายไซส์แบบไซส์4ไซส์5แล้วก็เล่นชะโดเหยื่อสดตีเหยื่อปลอมก็มีนะลูกค้าเขาเอาไปเล่นเหยื่อปลอมเพราะว่าราคามันน่ารักอะเนาะราคามันน่ารัก
ใช่ และไซส์มันกำลังดี
ใช่ของงัดอีกทีนึงแล้วมันเป็น แบงค์ลายผ้า สมัยก่อนแบงค์ลายผ้าซื้อราคานี้ไม่ได้นะหนูบอกเลย ของงัดสุดๆเลยเอาสุดๆสุดๆ
อืม นี่คือแบบเต็มที่เลยนะครับ
ลงยันโคนนะคะ สมัยนี้กับคันหมาป่า BLACKDINO ของแท้นะคะ ย้ำว่าของแท้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่แท้มันงัดอย่างเมื่อกี้ไม่ได้นะคะ มันจะไปตั้งแต่ปลายนะคะ แต่งัดอย่างเมื่อกี้ได้สำหรับของแท้เท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดนะคะ7ฟุต2ท่อนนะคะ เวทสายที่ 15-30 นะคะ แต่หนูว่าจริงๆมันก็เท่ากับ 15-35 แหละ แต่ว่าเซนเขาได้ไม่กระด้างนะคะ ด้ามก๊อกเคลือบแล้ว เวทเหยื่ออยู่ที่ 50-100 กรัม เพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปเล่นข้างเรือ ตกทะเลได้ไม่เกะกะ เคลือบด้ามเรียบร้อยน้ำหนักเบามาพร้อมซอง ตรงรุ่นนะคะ สั่งกันเข้ามาได้ตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูรีบลงเลยนะคะ กับคัน BLACKDINO 7ฟุต2ท่อน มีแต่เขาทำแต่ spinning เท่านั้นนะคะ ไม่มี bait นะ ราคาเดิม 890 บาทต่อคันนะคะ ค่าส่ง EMS 100 บาทต่อครั้งนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันนะคะ ก็ค่าส่ง 100 บาท ถ้าเลย 5 คันขึ้นไปหนูขอ 200 บาทนะคะพี่
เพราะว่าสงสารคนแพ็คด้วยนะคะ
นะ สงสารคนแพ็คนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกล่องใหญ่นะ แต่ยังไงก็ถูกอยู่ดีแหละ ถ้ารวมกันหลายๆคนน่ะ บางคนเขารวมกัน2คนอย่างเงี้ย10คัน ค่าส่ง200
5 คันนี่ตกคันละ20 บาทเองนะค่าส่งนะ
ตกค่าส่งคันละ20 บาทเองนะคะ ถูกมากนะคะ ลงด่วนๆ เก็บด่วนๆนะจ๊ะ กับ BLACKDINO 7ฟุต2ท่อนตัวใหม่ สวยเงาวิบวับสะใจ